สวัสดีครับ พบกันนะครับ ประจำสัปดาห์ที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ สำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็เรียกได้ว่านะยังคง ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ มีแนวโน้มที่ยังคงปรับขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากกลุ่มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะของกลุ่มที่เป็น Big Cap นะครับ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองนะครับ อย่าง NASDAQ เองเนี่ยก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตคือกลุ่มที่เป็นพวก small cap เนี่ยก็มี โมเมนตัมเนี่ยที่ดูจะชะลอตัวลง แล้วก็ดูเหมือนจะสูญเสียโมเมนตัมไปในช่วงนี้นะครับ ส่วนดูในชุดตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ในฝั่งของทางสหรัฐ คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของตัว CPI นะ ซึ่งประกาศออกมาเนี่ยถือว่า ค่อนข้างสูงแล้วก็เซอร์ไพรส์มากกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ถ้าดู month on month เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยบวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าถ้าเทียบกับที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยมากกว่า สอง เท่า แต่ดูอาการจากตลาดนะครับ ทันทีที่ประกาศเนี่ยก็ส่งผลทำให้ไอตัวพวก bond yield เนี่ยมีเร่งตัวขึ้นไปในระยะสั้นๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ย นะครับ คนก็ตีความไปเรื่องของพวก inflation concern นะครับ แล้วก็ action ของ Fed เนี่ยดู เหมือนจะช้าไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะ translate ไปสู่ในเรื่องของ outlook เศรษฐกิจในระยะข้างหน้านะครับ ก็เลยทำให้หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตัว soft ลงนะสำหรับตัว bond yield สหรัฐ ส่วนถ้าดู component นะครับ ในส่วนของตัว inflation เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามากกว่า หนึ่งในสาม นะครับ เกิดจาก component ที่เป็น พวก used car นะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น นะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะทันทีที่ที่ที่เงินเฟ้อออกมาลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะทางเชอโรมพาวนะครับ ทาง ประธานเฟดเนี่ยก็ออกมาเรียกว่า สยบนะความกังวลว่าโอเค ว่าเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็ยังยืนการยืนแข็งเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันเป็นเพียงแค่ปัจจัยชั่วคราว แล้วก็ยังคงที่จะนะรักษาไอตัวมาตรการทางการเงินที่ stand แบบเดิมอยู่นะครับ ส่วนถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ก็มีพวก retail sale อันนี้ก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาด แต่สิ่งที่ปรับตัวลดลงนะครับ ก็คือในส่วนของตัว manufacturing output นะครับ ซึ่งมีการหดตัวลดลงนะหลังหลังจากที่เรื่องของตัว ภาค ภาครถยนต์นะ เรื่องของพวก car automotive พวกนี้ได้รับผลกระทบเนื่องจากเกิดประเด็นเรื่องของพวก chip shortage นะครับ ก็เริ่มส่งผลให้เห็นนะ ส่วน weekly jobless claim นะครับ อันนี้เริ่มกลับมาทำจุดต่ำสุด ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็ถือว่าภาคการจ้างงานก็ค่อยๆฟื้นนะครับ เป็นมุมมองที่เรามองอยู่ณปัจจุบัน ส่วน ถ้าดูในรายของพวก consumer confidence หรือว่า consumer spending เนี่ยนะครับ data อย่างไม่เป็นทางการเนี่ยค่อนข้างบ่งชี้ว่าตอนนี้นะครับโฟกัสนะครับในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในสหรัฐเนี่ยเริ่มเปลี่ยนโฟกัสจากเดิมทีที่เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การอยู่บ้าน ตอนนี้ก็คือเริ่มเป็นเรื่องของ outdoor activity มากขึ้นนะครับ มีเรื่องของ ไปเรื่องของอกินอาหารนอกบ้านนะครับ การแต่งตัว นะครับโรงหนังพวกนี้เริ่มมี แรงบวกขึ้นมาได้ได้อย่างชัดเจน นั่นก็สะท้อนภาพเกินการเปิดเมืองที่ชัดเจนนะครับในฝั่งของทางสหรัฐ ส่วนทาง อี ยู นะครับอาจจะเป็นภาพที่เจอกับประเด็นในเรื่องของการแพร่ระบาดนะของตัว Delta variant นะครับซึ่งทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเจอกับเคสที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีสัญญาณที่ค่อนข้างแตกต่างกันในแต่ละในแต่ละส่วนนะครับ ก็อย่างอังกฤษเองเนี่ยจริง ๆ เคสเนี่ยทะลุ เกือบ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นไปแล้วนะครับ ที่เป็นรายวันเพียงแต่ว่า ยอดผู้เสียชีวิตเองหรือว่าอัตราการใช้โรงพยาบาลเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะ อันนี้ก็เป็น real real world study หรือมันเป็น case study ที่ดีมากๆนะว่าเออถ้าฉีดวัคซีนที่ดีแล้วก็มีคุณภาพจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะลดบรรเทา ผลของตัวการแพร่ระบาดนะครับ even ว่าเป็นตัว Delta variant นะครับ อังกฤษเองเนี่ยก็ยัง อมองว่า ผลกระทบเขาเนี่ยเป็นแค่การชะลอการเปิดเมือง ซึ่ง ชะลอมาก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดเนี่ยเขายืนยันคำเดิมนะครับว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ยจะมีการ ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ตามแผนงานที่เขาได้ได้ประกาศไว้ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ในขณะที่ฝรั่งเศสนะครับเจอภาพเดียวกัน แต่ว่าก็จะ ความพร้อมเนี่ยอาจจะด้อยกว่าอังกฤษเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะที่โอเค ซื้อเวลาแล้วก็เร่งฉีดวัคซีนนะครับ โดยการมีการ implement นะครับในเรื่องมาตรการที่เข้มขึ้นในในบาง area นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับประชาชนต้องจำเป็นต้องโชว์ในเรื่องของตัว health pass คล้ายๆเหมือนเป็น healthcare passport นะครับ ก่อนที่จะ ออกไปเที่ยวนะครับ ออกไปสังสรรค์ข้างนอกเนี่ย หรือว่าเข้าร้านอาหารนะครับ หรือเดินทางในในรถไฟที่ระยะทางยาวๆเนี่ย จำเป็นต้องต้องต้องแสดงนะครับ ตัวเรื่องของ health healthcare passport ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับ เรื่องของ อี ซี บี เขาก็มีweek นี้น่าจะมีการ discuss กันหนักนะครับ เรื่องของประเด็นที่สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยมีการ ปรับเป้าไอตัวเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปจากเดิมทีที่บอกว่าใกล้เคียง สองเปอร์เซ็นต์แต่ต่ำได้กว่าหน่อย แต่ล่าสุดเนี่ยปรับเป็นที่ สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งซึ่งคริสตินลากาดเนี่ยนัยยะของเขาเนี่ยพยายามที่จะปรับเป้าให้มันล้อไปกับภาพของตัวเงินเฟ้อที่มีลักษณะ overshoot ขึ้นมา แล้วก็เพื่อที่จะ ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเร่งในการที่ทำมาตรการทางการเงินเข้มขึ้นนะครับ แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่า ทุกคนเนี่ยจะยอมรับทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปถกเถียงแล้วก็discuss กันในคณะกรรมการว่ามองในประเด็นอย่างนี้อย่างไรนะครับ ส่วนในเรื่องของตลาดญี่ปุ่นนะครับ ในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็นะดูท่าทีของ บี โอ เจ ที่มีการประชุมเนี่ยก็ยังคงมาตรการการเงินที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว yield curve control นะแล้วก็เรื่องของไอตัว asset purchase program ที่ยังอยู่คงอยู่ระดับสูงอยู่นะครับแล้วก็ wild card นะครับในเศรษฐกิจของญี่ปุ่นระยะข้างหน้าเนี่ยคือเรื่องของตัว vaccine rollout ที่น่าจะเร็วกว่าที่ตลาดคาดรวมถึงเรื่องของตัว pent up demand นะครับโดยเฉพาะยิ่งในในในเรื่องของภาคบริการ ซึ่งมันมีเรื่องของการบริโภคซึ่งอั้นอยู่มากๆอยู่นะแล้วก็ถ้าดูที่สำคัญตัวนึงที่อยากจะให้ดูคือตัวของ Econ นะครับตัวทันคันเนี่ย Service เนี่ยก็ยังยัง set trend ขึ้นไม่ได้นะครับเดือนที่แล้วเนี่ยเหมือนจะพ้นน้ำแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยก็ปรับจากศูนย์เป็นลบสามนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือเรื่องของตัว external demand นะครับเริ่มส่งสัญญาณดีขึ้นระยะข้างหน้าไอตัว bottleneck นะครับเรื่องของตัว chip shortage หรือว่า supply chain shortage ในเรื่องของการผลิตรถยนต์เนี่ยซึ่งเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับก็ดูจากไอตัว business survey ที่เป็นทันคันเนี่ยก็มองว่านะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสอง นะเป็น ยี่สิบห้า นี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นภาคธุรกิจแรกๆของญี่ปุ่นที่จะฟื้นได้ก่อนนะแล้วก็เริ่มจะกลับมาได้แล้วหลังจากตัว bottleneck ในเรื่องของตัว chip shortage นี้หมดไปนะครับส่วนนอกเหนือตัวตัวตัว chip shortage เนี่ยก็มองว่าผลิตภัณฑ์อื่นที่น่าสนใจก็พวก chemical นะครับพวก metal product นะพวกนี้เป็นสินค้าที่สำคัญของญี่ปุ่นแล้วก็น่าจะฟื้นตัวได้ก่อนภาคบริการซึ่งต้องอิงกับเรื่องของ consumption ในประเทศซึ่งน่าจะมาพร้อมกับการวัคซีน roll out ได้ดีในในระยะข้างหน้านะครับส่วนทางจีนนะฮะก็ก็มีมีการประกาศตัวเลขที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นช่วยการลด concern ของตลาดก็คือในส่วนของตัว จี ดี พี quarter สองที่ออกมาเนี่ยค่อนข้าง in line กับที่ตลาดคาด fund flow เริ่มเห็นไหลกลับนะครับแต่ไหลกลับเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งที่เป็น Stock Connect แล้วก็กลุ่มที่ต่างชาติกลับเข้ามาซื้อเนี่ยน่าสนใจนะฮะว่าเขากลับมาเล่น tech นะครับ Financial Consumer Stock แต่ว่าเป็น name ที่เรียกว่าต้องมี Fundamental ที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าดูจากอาการเนี่ยก็ยัง ไม่เข้ากลุ่มที่ไปอ่า valuation ที่ค่อนข้างแพงนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก อี วี พวกนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูจาก flow ที่ไหลเข้าในสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะเข้ากลุ่มนั้นน้อยแล้วก็นัยยะดูเขาก็ seek for quality อยู่พอสมควรนะครับสำหรับตลาดหุ้นจีนส่วนถ้าดูย้อนกลับมาในตัวของไส้ จี ดี พี เนี่ยซึ่งเมื่อกี้ได้กล่าวไปข้างต้นว่า in line กับที่ตลาดคาดการณ์นะครับแต่ว่า key หลักๆที่จะดูในยะเนี่ยก็ต้องพบว่าระยะข้างหน้าเนี่ย ตัวที่จะมาเป็น key driver ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจากเดิมที่ที่เป็นพวกการระดมทุนการลงทุนผ่านพวก infrastructure property นะครับแล้วก็เรื่องของการส่งออกซึ่งฟื้นตัวได้ก่อนในก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเปลี่ยนโฟกัสนะครับมาลงเป็นในเรื่องของตัว private investment แล้วก็เรื่องของ consumption ในประเทศซึ่งล้อไปกับเรื่องของ dual consumption เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเรามองว่านะครับไอ้ไอ้ตัวของระยะตรงนี้เนี่ย สนใจน่าสนใจสำหรับพวกที่เกี่ยวข้องกับ consumption ในประเทศ แล้วก็ name ที่เป็นพวก A share นะครับ แล้วก็จะหลบหลีกพวกประเด็นพวก regulation หรือว่า regulatory risk ได้ค่อนข้างดีมากกว่านะครับ แล้วก็ยังชอบพวกกลุ่มที่เป็น mid small cap ตามที่ได้เคยได้เรียนให้ฟังไปว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อาร์ อาร์ นี่เขา cut เนี่ยเขา cut มาเพื่อ reallocate ไปให้กับพวกกลุ่มที่เป็น mid small cap มากกว่านะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับที่สำคัญก็มียังเข้ามา การเข้ามาของฝั่งรัฐบาลนะครับในการเข้าเข้ามาควบคุมพวกบริษัทอย่างตัว Internet Company อย่าง Didi นะที่ที่เราได้ยินข่าวมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นการที่จะเรียกว่าควบคุมบริษัทที่อยากจะไประดมทุนในต่างชาติ โดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการควบคุมข้อมูลนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตทางรัฐบาลจีนก่อนที่จะไป listed ในในฝั่งทางสหรัฐ ซึ่งสหรัฐเนี่ยเขาต้องการให้บริษัทที่มา list ที่นู่นเนี่ย ต้องอมีความโปร่งใสแล้วก็มีในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ซึ่งถามว่าในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนกระทบกลุ่มพวก ฝั่งที่เป็น Internet Company แน่นอนนะแต่ระยะ กลางถึงยาวขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นการเร่งนะครับให้เกิดการเปลี่ยนเทรนด์ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือต่อไปนะครับบริษัทพวกนี้ต้องการระดมทุนจากพวกต่างชาติเนี่ยก็จะมาระดมทุนที่ที่ไหนแทนนะครับก็คือสุดท้ายก็ต้องเป็นพวกตลาดฮ่องกงแทนนะครับแล้วก็ซึ่งเห็นเทรนด์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเม็ดเงินเข้ามา ไอ พี โอ ในฝั่งฮ่องกง อ่า Stock Exchange เนี่ยเยอะมากๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวเร่งอีกอีกอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญนะที่ทำให้ตลาดฝั่งตัว H share เนี่ยมี อ่าเรียกว่ากระแสในการที่จะมาจดทะเบียนภายใต้ตลาดของตัวฮ่องกง Stock Exchange มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ มองว่าในเรื่องของความโปร่งใสในเรื่องของทางกฎหมายแล้วก็เรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เป็นการยกระดับสำหรับหุ้นจีนที่จะมาจดทะเบียนในตลาดฮ่องกงในระยะยาวมากขึ้นนะครับอันนี้คือคือสิ่งที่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 เรามองในระยะจากเรื่องนี้นะครับถามว่ากลยุทธ์ลงทุนนะครับในส่วนถัดไปเรามองว่าแน่นอนภาพในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยแน่นอนว่าเราเรายังคิดว่านะครับไอ้ bond yield เนี่ยคงน่าจะเริ่มกลับมาเด้งอยู่ในเลเวลประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก เป็นเลเวลที่ เราคาดหวังนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ตอนนี้ bond yield เนี่ยหลุดไปถึง หนึ่งจุดสาม เนี่ยเรามองว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากเรื่องของ technical issue technical issue ก็มีไปไม่ว่าจะเรื่องของตัว พวกเทรดเดอร์มีการ cover short position นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการ short position อยู่ระดับเยอะมาก แล้วก็มีเรื่องของ technical issue จากตัว pension fund ของทางญี่ปุ่นเองที่ นะครับมีการ allocate ในในส่วนของเม็ดเงินเนี่ยมาในฝั่งของตราสารหนี้มากขึ้นหลังจากที่ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะ beat mandate ไปพอสมควรแล้วเขาก็เหมือนกับ lock profit นะครับ take จากหุ้นมาแล้วก็มาถืออะไรที่เป็นตราสารหนี้ พอจะเป็นอะไรที่เป็นตราสารหนี้ก็ต้อง seek for yield แล้วก็มี quality ก็อย่างก็เลยไป ปรับพอร์ตแล้วก็ลงทุนในฝั่งของตัว ยู เอส Treasury มากขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากตรงนี้ไปนะมองว่าปัจจัย technical issue เนี่ยจะเริ่มหมดหมดไปแล้ว แล้วก็จะเริ่มกลับมาสะท้อนเรื่องของภาพที่เป็น fundamental มากขึ้นนะครับ แม้ว่าโอเค หลายท่านบอก ยู เอส ชะลอตัวลงแต่อย่าลืมว่า ไอ เอส เอ็ม ยังอยู่ระดับสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังค่อนข้างเชื่อว่าระยะข้างหน้า bond yield จะมาระดับสูงได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของทำพวก คิว อี tapering ซึ่งหมายความว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยจากปีแล้วตัว wild card อันที่สำคัญคือเรื่องของการที่เทรด พี อี แบบ re-rating คือได้เทรด พี อี ระดับสูงได้จากสภาพคล่องที่เยอะมาก แต่ต่อจากนี้ไปนะครับ ตลาดจะเริ่มตระหนักแล้วก็เริ่ม realize ว่าสภาพคล่องต่างๆเนี่ยจะเริ่ม หมดลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ price in ในเรื่องของตรงนี้ไป สะท้อนนัยยะในการลงทุนคือเมื่อ yield สูงขึ้น ถ้าเรา hold yield gap ไว้ที่เท่าเดิมเนี่ยนั่นหมายความว่า พี อี ที่เราเทรดกัน สูงๆ เมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็ในช่วงต้นปีของปีนี้เนี่ยจะเริ่มค่อยๆเทรดที่เลเวลต่ำลง เพราะฉะนั้นพระเอกที่สำคัญที่จะ มาขับเคลื่อนนะครับในในส่วนของครึ่งปีหลังตรงนี้เนี่ยเรามองว่าคือในส่วนของตัว earning growth นะครับ earning growth ที่สำคัญที่จะเป็นพระเอก เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะเป็นการประกาศ earning season ที่สำคัญ ในไตรมาสที่สอง ของปีนี้นะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่าเนี่ยมันก็จะเป็นตัว catalyst ที่จะช่วยให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้อีก แล้วก็ที่สำคัญหุ้นที่เล่นต้องเป็นหุ้นที่มี earning quality ที่ดี เพราะฉะนั้น ยังคิดว่านะครับเพื่อให้ล้อกับโมเมนตัมในเรื่องของ earning ตรงนี้เนี่ยเรายังชอบกลุ่มที่เป็น quality growth นะครับคือบริษัทที่มี growth แล้วก็มี earning ที่ดี แล้วก็มีการสร้าง earning ที่สม่ำเสมอ อาจจะเป็น blue chip ที่เป็น growth หน่อย อันนั้นอันนั้นคือที่ที่เราชอบนะครับ แล้วก็ระยะกลางยาวผมยังชอบตัว iHealth อยู่นะครับ เพราะว่ามองว่าระยะข้างหน้านะครับเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ mid cycle แล้วก็กำลังจะเข้าสู่คืบคลานที่เป็น late cycle จังหวะการปรับตัวลดลงตรงนี้นะครับ ถ้ามีจังหวะเกิดขึ้นจาก สอง ประเด็นเรื่องของ คิว อี tapering แล้วก็เรื่องภาษีนิติบุคคลเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยระหว่างทางมันจะเป็นโอกาสในการเข้าเก็บกลุ่มที่ดีมากๆที่ในมุมมองผมและสำหรับระยะกลางยาว เราก็จะเป็น best player ในในในช่วง late cycle play เนี่ยก็คือในกลุ่มที่เรียกว่า innovation healthcare นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่อยากจะมานำเรียนแล้วก็นำเสนอนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ Asset Plus นะครับ หรือว่าติดต่อที่เบอร์ Customer Care ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ